มินเลิกแฟนไฮโซแล้ว ก่อนหน้านี้ถูกจับตาความสัมพันธ์เรื่องความรักไม่น้อยเลยทีเดียว สำหรับนางเอกสาวมินพีชญา ที่ก่อนหน้านี้มีข่าวลือออกมาว่า เจ้าตัวนั้นได้เลิกรากับแฟนหนุ่มไฮโซหรือเปล่า หลังจากที่ได้คบหาดูใจกันมานานกว่า ห้า ปี เนื่องจากพักหลังมานี้ไร้โมเมนต์หวานของทั้งคู่ แถมสาวมีนยังได้มีการโพสต์รูปและแคปชั่นออกสื่อว่าโสด ซึ่งตอกย้ำสถานะที่ชัดเจน แต่ก็ยังไม่ได้รับการยืนยันจากเจ้าตัวแต่อย่างใด ซึ่งล่าสุดทางด้านสาวมินพีชญา ก็ได้ออกมาเผยถึงความรักครั้งนี้ ผ่านรายการ The Duel ว่า ก็โสดแล้วและได้พูดเป็นที่แรกเลย ไม่เคยให้สัมภาษณ์ที่ไหน โสดมาสักพักแล้วและไม่ต้องถาม แค่อยากจะบอกว่าชีวิตเรากำลังจะ move on เราจะไม่พูดถึงเรื่องอดีตดีไหม และโสดมานานหลายเดือนแล้ว น่าจะเกินสี่ โดยตอนนี้คนที่มาจีบก็ยังไม่มี เพราะเรายังไม่ได้ออกมาพูดอะไรเลย คนอื่นก็ยังไม่รู้ว่ายังไง อีกทั้งสาวมีนยังได้หยอดหนุ่มโอ๊ต ปราโมทย์ด้วยว่า ชอบผู้ชายแบบพี่โอ๊ต งานนี้เรียกได้ว่าสาวมีนได้ออกมาย้ำชัดเจน ถึงสถานะชัดเจนแล้วว่าโสด หนุ่มๆทั้งหลายเตรียมขายขนมจีบกันได้เลย